ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อาลัย แพทย์หญิงวราลัคน์เสียชีวิตหลังตำรวจขับบิ๊กไบค์ชน ขณะข้ามทางม้าลาย แพทย์หญิงวราลัคน์ สุภวัจริยากุล แพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยา เสียชีวิตเพราะตำรวจขับบิ๊กไบค์ชนขณะข้ามทางม้าลาย วันที่ 22 มกราคม 65 เฟซบุ๊กสมิธ FA สรีสันของผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายแพทย์ สมิท ศรีสนหัวหน้าห้องปฏิบัติการนิติเวชศาสตร์ ภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ภาพและข้อความแสดงความอาลัยกับแพทย์หญิง วราลัคน์ สุภวัจริยากุล แพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยา ภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เสียชีวิตหลังจากถูกรถบิ๊กไบค์ชนขณะข้ามทางม้าลายโดยระบุข้อความดังนี้ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องกระต่าย และเพื่อนร่วมรุ่นรามาธิบดี 42 ครับ การที่คนรู้จักเสียชีวิตกระทันหันเป็นอะไรที่ใจหายมากเคยประสบกับตัวเองมาครั้งหนึ่ง ตอนเพื่อนร่วมรุ่นรามาเสียชีวิตตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจมากตอนนั้นก็ทำใจโดยจดจำสิ่งดีๆที่เพื่อนคนนั้นได้ทำไว้และพร้อมที่จะทำสิ่งดีๆต่างให้สังคมเหมือนที่เพื่อนคนนั้นเคยทำส่วนเหตุการณ์นี้ได้สิ่งที่อยากทำในอนาคตอีกเรื่องหนึ่ง ถ้ามีโอกาสได้เข้าไปเกี่ยวกับกฎหมายจราจรในไทย ก็อยากผลักดันให้ทางม้าลายในไทยเป็นทางม้าลายจริงๆให้คนขับรถต้องหยุดให้ข้ามจริงๆเหมือนญี่ปุ่น ไม่ใช่แบบนี้เลยที่ทำให้อนาคตคนดีๆคนหนึ่งต้องเสียไป หลังจากนั้นได้มีรายงานว่าชายคนขี่รถบิ๊กไบค์เป็นตำรวจยศสตต.ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันแต่ไม่สาหัส โดยมีเพื่อนแพมผู้เสียชีวิตได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่า เพื่อนเดินข้ามทางม้าลายมีรถอื่นหยุดให้ข้ามแต่มีบิ๊กไบค์ดูกาติสีแดงพุ่งมาชนเพื่อนเสียชีวิตค่ะ จึงจะขอความกรุณาหากรถคันใดมีบันทึกเหตุการณ์จะขอภาพหน่อยค่ะ ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ